สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝนพามาดูโกดังค่ะ ตอนนี้ของที่โกดังก็เพิ่งลงเสร็จนะพี่ มีทั้งกระสอบสุ่มนะคะ อ่า อันนี้เป็นแนวผ้าห่มเด็ก เออ ชัด เดี๋ยวชัดลองเทส หมาน หมานชิ้นนะ กี่ชิ้นนะ ลองแยกดู อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงนะคะ มีหมาลูกเดียว เป็นสินค้ารายการที่แบบนานๆทีมีค่ะ เป็นพวกผ้าห่มเด็ก เป็นพวกผ้าห่มหมอนผ้าห่มต่างๆนะคะ มันรวมมิตรเลย รวมมิตรเลยค่ะ แล้วก็ที่อยากโฆษณาวันนี้จะเป็นงานแบบนี้ค่ะ ไต้หวัน ห้าสิบกิโลนะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ สามพันห้าร้อย บาทไปเลยค่ะพี่ สำหรับกระสอบใสมีแค่ สี่เหรอ แพลว สาม สามกระสอบนะคะ รุ่น สามพันห้าร้อย บาท นานๆทีมานะคะ ดูเลย จะเป็นงานไต้หวันค่ะ ห้าสิบกิโล สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สนใจสามารถสอบถามได้นะคะพี่ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ เป็นงานไต้หวัน ห้าสิบโล สามพันห้าร้อย ค่ะ ก็จะสวยแบบนี้เลย ไปจัดการเองนะ ซักทำความสะอาดเอง ดูสิ มีงานใหม่ห้อยป้ายแบบนี้ปนมาด้วยนะคะ ลิขสิทธิ์ก็มีอยู่ในนี้บ้างนะพี่นะ มีอยู่แล้ว นี่นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ มีลูกงานเป็น เป็นสกอตหญิงมาลูกหนึ่งค่ะ ใครรับเอาไป ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้ สี่สิบห้า โล เปิดออกมาน่าจะประมาณร้อย โอนมาประมาณมานะ ฮะ ชัด ถึงประมาณ ร้อยห้าสิบไหม เจ๊ เจ๊ไม่เคยนับเลย ถึงไหม เนี่ยก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าตัวนะพี่นะ จะแจ้งก่อนว่าเป็นงานสกอตหญิงแฟชั่น สี่สิบห้า โลค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะ มีงาน ที วาย มาเยอะเลยค่ะพี่ ใครสนใจมานับหน้าโกดังได้เลยนะคะ ถ้าเอาป้ายล้วนหรือว่าเอาเกรด A ล้วนนะคะ เกรด A ล้วนก็จะเป็นป้ายไม่ป้ายปนกันบ้างนะพี่นะ มีปนกัน ราคาส่ง สิบห้า บาทค่ะ ของมันเยอะอะพี่ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันเนาะ อ่ะ โฆษณาตรงนี้ก่อน เกาหลีเข้ามาใหม่ค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ สี่พันห้าร้อย บาท งานออกสไตล์เป็นพวกโปเกมอนเยอะค่ะ มีโปเกมอนเยอะ งานจะสวย อุ๊ย เกือบล้มใส่ <laughs> งานจะสวยเลย แต่ไต้หวันงานเป็นงานรหัสใหม่นะคะ ออกตัวเหล็กเยอะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมีงานเสื้อยืดเบอร์หนึ่งด้วยนะ ป้ายสีชมพู อันนี้งานกระสอบหมี ที วาย สอบหมี ที วาย อันนี้เป็นงาน เป็นงานเสื้อเด็กค่ะ ของมีเยอะอะพี่ คือเป็นภูเขาแบบนั้นเลยอะค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ออกตัว สิบสอง นิ้วขึ้นค่ะ สิบสอง นิ้วขึ้น นี่ อันนี้งาน ที วาย มี ที วาย ค่ะ ร้อยตัว ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่เอาเยอะนะ ราคาลงได้ถึง สี่สิบ บาทเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์นะคะ ลูกค้าสามารถมาชั่งกิโลที่โกดังได้เลย มีงานกระสอบกระเป๋าตุ๊กตาก็มี อันนี้แบ็ควันก่อนลูกค้ามาเหมาของ เหลือแบ็คเยอะ ให้ใส่ถุงไป นี่ นี่ค่ะ เกาหลีนะ อันนี้เกาหลี โอเคค่ะ สนใจก็มาที่โกดังได้นะพี่ มีของหลากหลายเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลงรูปนะ เป็นผ้าห่มเด็กค่ะ เดี๋ยวจะลงรูปอีกทีหนึ่งนะ มีเสื้อผ้าเด็กก็มี